สวัสดีค่ะ นี่คือรายการภาษาอังกฤษติดตัว รายการที่ช่วยให้คุณได้สนุกและเรียนรู้ไปกับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของภาษาอังกฤษ โดยศูนย์ภาษามหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีค่ะ อาจารย์มดเชื่อนะคะว่าหลายคนต้องเป็นแบบนี้แน่ ๆ เลย เวลาฟังประโยคหรือว่าบทสนทนาในละครหรือภาพยนตร์ภาษาอังกฤษแล้ว จะรู้สึกงงๆ แปลประโยคเหล่านั้นไม่ออก สาเหตุอาจจะเป็นเพราะประโยคเหล่านั้นมีสำนวนอยู่ข้างในค่ะ เนื่องจากสำนวนแต่ละสำนวนนั้นก็มีความหมายเฉพาะของมันเอง ดังนั้นจึงไม่สามารถแปลแบบตรงตัวเป๊ะๆได้ค่ะ สำนวนนะคะก็มีหลายประเภทด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสำนวนที่อธิบายความรู้สึกของคน อธิบายลักษณะของสัตว์หรือสิ่งของ แต่รายการของเราในวันนี้นะคะ จะมาพูดถึงสำนวนที่อธิบายลักษณะของคน 5 สำนวนด้วยกันค่ะ มีสำนวนอะไรบ้าง เราลองไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ สำนวนที่ 1 ค่ะ ก็คือ apple of my eyes apple of my eyes สำนวนนี้นะคะเราจะใช้พูดถึงคนที่เรารู้สึกรักหรือเอ็นดูมากๆ สำนวนนี้มักจะใช้กับเด็กๆนะคะ โดยมีความหมายว่า แก้วตาดวงใจ ยกตัวอย่างเช่น My daughter is an apple of my eyes. My daughter is an apple of my eyes. ประโยคนี้แปลว่า ลูกสาวเป็นดั่งแก้วตาดวงใจของฉัน สำนวนที่ 2 นะคะก็คือ a wolf in sheep's clothing. A wolf in sheep's clothing สำนวนนี้นะคะมีความหมายคล้ายคลึงกับสำนวนไทยค่ะ นั่นก็คือ หน้าซื่อใจคด หรือหน้าเนื้อใจเสือนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น John's just a wolf in sheep's clothing. He acts like my friend, but he's talking about me behind my back. John's just a wolf in sheep's clothing. He acts like my friend, but he's talking about me behind my back. ประโยคนี้แปลว่า จอห์นนั้นหน้าเนื้อใจเสือชัดๆ ต่อหน้าฉันเขาก็ทำเป็นเพื่อนฉัน แต่ลับหลังฉันเขาก็ว่าฉันเสียเสียหายหาย สำนวนที่ 3 ในวันนี้นะคะก็คือ fat cat หรือแมวอ้วนนั่นเองค่ะ สำนวนนี้นะคะไว้ใช้อธิบายคนที่มีเงินและมีอำนาจเยอะๆค่ะ แต่ไม่ใช่สำนวนที่ใช้สำหรับการสรรเสริญนะคะ เพราะว่าใช้สำหรับการเหน็บแนมคนที่มีเงินหรือมีอำนาจที่ใช้เงินและอำนาจในทางที่ไม่ถูกไม่ควรค่ะ ยกตัวอย่างเช่น Many of the city's fat cat eat at that fancy restaurant. Many of the city's fat cat eat at that fancy restaurant. ประโยคนี้แปลว่า บรรดาคนรวยๆในเมืองนี้ เขาก็ไปกินอาหารหรูๆที่ร้านอาหารร้านนั้นกัน ประโยคนี้คือการเหน็บแนมว่าทำไมคนรวยๆต้องไปกินอาหารร้านแพงๆด้วยนั่นเองค่ะ สำนวนที่ 4 ของเราค่ะ Hairy at the heel.
Hairy at the heel สำนวนนี้ไม่ได้แปลว่าคนขนเยอะที่ส้นเท้านะคะ สำนวนนี้นะคะใช้อธิบายคนที่ไม่น่าไว้วางใจ จนถึงขั้นอาจจะเป็นบุคคลอันตรายเลยก็ว่าได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น Don't leave the child with him. He's hairy at the heel. Don't leave the child with him. He's hairy at the heel. ประโยคนี้หมายความว่า อย่าทิ้งเด็กไว้กับเขา เขาน่ะไม่น่าไว้วางใจ สำนวนสุดท้ายในวันนี้นะคะ นั่นคือ mouse potato. Mouse potato สำนวนนี้นะคะใช้อธิบายคนที่วันๆเนี่ยนั่งอยู่แต่หน้าคอมไม่ทำอะไรอย่างอื่นเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น My son and his friends are all mouse potatoes. They are practically glued to the computer. My son and his friends are all mouse potatoes. They are practically glued to the computer. ประโยคนี้หมายความว่า ลูกชายของฉันแล้วก็เพื่อนๆของเขานั้น วันๆอยู่แต่หน้าคอม ไม่ทำอะไรเลย ยังกะถูกติดกาวไว้หน้าคอมแน่ จริงๆแล้วนะคะยังมีสำนวนที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ ที่เราสามารถนำมาใช้อธิบายถึงลักษณะของคน แต่เสียดายค่ะ เวลาของเราในวันนี้ได้หมดลงแล้วนะคะ ท่านสามารถส่งคำติชม หรือว่าถ้ามีคำถามก็สามารถส่งมาได้ที่ศูนย์ภาษาอาคาร 3 ชั้น 3 มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีค่ะ ท่านสามารถติดตามชมรายการภาษาอังกฤษติดตัวได้อีกในโอกาสครั้งหน้าค่ะ แต่อย่าลืมนะคะ เคล็ดลับของการเก่งภาษาอังกฤษก็คือการขยันฝึกฝนค่ะ สวัสดีค่ะ